การเล่นแร่แปรธาตุเป็นศาสตร์ที่สัมผัสของลึกลับของทุกสิ่ง และการศึกษาเกี่ยวกับชีวิตนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องสเก็ตภาพเอาไว้
พออาจารย์ Albedo เจอของที่น่าสนใจทีไรก็จะวาดภาพที่สวยงามออกมาทุกครั้งเลยแหละนะ
จงตื่นขึ้น เถ้าถ่านไร้ชีวิตแห่งโลกและจักรวาล จงก่อกำเนิดชีวิตใหม่ขึ้นมา Sucrose เธอเข้าใจแล้วหรือยัง
ฮ่าอาจารย์ Albedo เยี่ยมไปเลยค่ะ
เป้าหมายต่อไปที่จะวาดก็คือ V Sharp ฉันชอบโครงสร้างของกระดองนี้เป็นพิเศษ ยกตัวอย่างเช่น รายละเอียดของพื้นผิว แล้วก็ความมันวาว แต่ส่วนอื่นของ V Sharp นั้นธรรมดามาก ไม่คุ้มค่าที่จะลงรายละเอียดเท่าไหร่ เอาละ จงตื่นขึ้น เถ้าถ่านไร้ชีวิต
เดี๋ยวก่อนค่ะ อาจารย์ Albedo ฉันเกรงว่าการสร้างสิ่งมีชีวิตแบบนี้มันอาจอยู่นอกเหนือการยอมรับในฐานะนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ
อ๋อ อย่างนั้นเหรอ
อาจารย์เป็นแบบนี้อีกแล้วอะกระตือรือร้นในสิ่งที่สนใจอย่างเต็มที่แล้วก็เมินเฉยสิ่งที่ไม่สนใจมากเกินไป แต่ความกระตือรือร้นในครั้งนี้ไม่นานพอที่จะวาดภาพเดียวให้เสร็จมันจะจบเร็วไปแล้วนะ